สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves คลิปนี้เราก็มาอยู่ในคลิปการจัด tier list สำหรับผู้เล่นใหม่กัน ไม่ได้จัดมานานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการอัปเดต tier list กันสักหน่อยแล้วกันว่า หลังจากเข้า patch 3.0 มาแล้วเนี่ย มันมีตัวละครตัวไหนที่ยังเก่งยังน่าสุ่มอยู่ใน tier list บนๆกันบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปการจัด tier list กันเลย ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำเว็บ Wisdom Top Up เลยครับ จะเติมเกมทั้งทีต้องเอาให้คุ้มที่สุด ราคาถูกกว่าเติมเองหลักพัน เติมได้ทั้ง UID และ ID Pass เว็บไซต์รูปแบบใหม่ใช้งานโคตรง่าย มีระบบตะกร้า อยากได้กี่แพ็คก็กดรวมๆกันไว้ แล้วจ่ายทีเดียวผ่านพร้อมเพย์ไม่ต้องรอแอดมินรวดเร็วทันใจ เรื่องความปลอดภัยผมกล้ารับประกัน1 ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะเขาจดทะเบียนบริษัทถูกต้อง และสิทธิพิเศษสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ถ้ากดลิงก์ผ่านใต้คลิปเนี่ยเราจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วยไปจัดกันได้เลย ก่อนที่เราจะไปทำการเริ่มจัด tier list เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูระดับ tier list ในคลิปนี้กันก่อน ผมจะแบ่งเป็น 4 ระดับด้วยกันนะครับ S3 ตัวบนสุดสีแดงเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่โกงเก่งมากๆนั่นเองนะรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เก่งติด meta นะครับแต่อาจจะยังไม่ได้โกงเท่ากับตัวละครใน rank S3 ตัวรองลงมาอีกสีเหลืองเนี่ยพอเล่นได้ก็ตามชื่อเลยนะครับเก่งแต่ว่ายังไม่ได้ติด meta ขนาดนั้น แต่ก็ยังพอนำมาเล่นได้อยู่ ส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ผมไม่แนะนำแล้วนะ คลิปนี้ก็จะจัดเป็นแค่ตัวละครระดับ limited เท่านั้นนะครับตัวหลุด rate ตัวสีดาวเนี่ยจะไม่ขอนำมาจัดรายการไม่งั้นมันจะเยอะเกินไป ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันนะครับเอมิสตัวละคร main DPS ที่จะเข้ามาใน patch 3.1 ตัวนี้เนี่ยผมก็จะให้ที่ rank โกงเลยนะครับ damage ที่หลุดออกมาเนี่ยทำมาได้เวอร์มากๆ สมกับเป็นตัวละคร main DPS ใน patch 3.0 เลย ต่อไปก็จะเป็นลุคเฮอร์เซนนะครับ damage ออกมาพอๆกันเลยนะ แถมลุคเฮอร์เซนเนี่ยเป็นตัวละครที่ทีมนะครับผมต่อให้ไม่ได้แพงเท่าตัวละครเอมิสเนี่ย damage ก็สูสีหรือไม่ก็ใกล้เคียงกันเลยนะ เพราะนี่ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ damage จัดจ้านมากๆใน patch หน้า ตัวต่อไปก็จะขอให้เป็นตัวละครอย่างน้องพาโลละกันนะครับ ตัวนี้ก็เก่งมากๆเลยนะ ผมก็จะให้ที่ rank SS เลยนะครับ เก่งทั้ง 2 โหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโหมดหอคอย หรือว่าโหมดเรือ ตัวต่อไปออกัสตาตัวนี้ผมก็จะให้ที่ rank SSS นะครับผมเป็นตัวละครที่เก่งทั้ง 2 โหมดแล้วก็เล่นง่าย เหมาะกับมือใหม่ก็จะคล้ายๆกับลูกเฮอร์เซนเลยนะ ทีมถูกแต่ก็ยังสามารถรีด damage ได้ดี ยิ่ง full team ด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นทีมที่รีด damage ได้แรงอันดับต้นๆของเกมเลยนะ ถ้าเรามีครบทั้งยูโน่ด้วย ต่อไปมาดูที่คาร์ลอตต้ากันบ้าง คาร์ลอตต้าเนี่ยในหอคอยเก่งมากๆเลยนะครับ แต่ว่าในโหมดเรือหลังๆเนี่ยค่อยๆ drop ลงมาแล้วหรืออาจจะเล่นไม่ค่อยได้แล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะขอให้ที่เก่งติด meta อยู่นะครับยังเก่งอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะยังสู้กับตัวละครบนๆที่เก่งทั้ง 2 โหมดมากๆไม่ได้ ตัวต่อไป Cartethyia ตัวนี้ผมก็จะให้ที่ rank SSS นะครับยังคงเก่งทั้ง 2 โหมดมากๆอยู่ดี ตัวต่อไปกาเบน่านะครับ ตัวนี้ในโหมดหอคอยเก่งมากๆเลยนะ แต่ว่าโหมดเรือเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่พอๆกับคาร์ลอตต้าเพราะก็ไปอยู่ rank เดียวกันเลย ตัวต่อไป Zani ตัวนี้ผมก็จะให้ที่ rank เก่ง meta นะครับ ในหอคอยยังเก่งมากๆอยู่แต่ว่าโหมดเรือเนี่ยค่อยๆ drop ลงมาแล้ว ตัวต่อไปจินซีอดีตเคยเป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆในเกมนะครับน่าจะแรงที่สุดในเกมอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะแต่พอเวลาผ่านมาเรื่อยๆนะครับตัวละครตัวนี้ก็ค่อยๆ drop ลงป้อนผมก็จะขอที่ rank พอเล่นได้อยู่แล้วกันนะครับจริงๆเนี่ยอยากจะให้อยู่ที่ rank ไม่แนะนำด้วยซ้ำแต่ว่าตัวมันก็ยังพอมี damage อยู่ก็เลยพอเล่นได้แล้วกันนะแต่ว่าไม่ใช่เก่ง meta หรือว่าระดับ SS เหมือนแต่ก่อนแล้วมากันที่พี่เหยากันต่อเลยนะครับพี่เหยาตอนนี้ผมก็ไม่แนะนำแล้วนะครับอาจจะขึ้นมา rank พอเล่นได้อยู่ถ้าเรามีตัวละครลินเน่แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่ทำการสุ่มหาอยู่ดีต่อให้ตัวละครตัวนี้ rerun มาต่อไปนายพลจีหยานตัวนี้เนี่ยแต่ก่อนผมเคยเก่งมากๆแต่ว่าวันเวลาผ่านไปก็คล้ายๆจินซีเลยนะครับให้ rank ที่พอเล่นได้แล้วกันตัวต่อไปคาเมเลียนะครับตัวนี้ผมก็จะให้ที่พอเล่นได้แล้วกันนะเพราะว่าหลังๆเนี่ยมันมีตัวละครที่ damage เข้ามาแบบแรงเว่อร์ๆมากๆเลยนะครับมันก็เลยทำให้พวกตัวละครที่เข้ามาใน patch แรกๆเนี่ยดู drop ลงไปอย่างชัดเจนนะเพราะงั้นผมก็ให้ที่ rank พอเล่นได้ทั้ง3ตัวนี้เลย main DPS ก็น่าจะหมดแล้วนะครับทีนี้ต่อไปเราไปดูกันในส่วนของ tier sub DPS กันบ้างดีกว่าเริ่มกันที่ตัวแรกยูโน่นะครับผมบางทีตัวละครตัวนี้ก็อาจจะโยกไปเล่น main DPS ได้นะครับเพราะว่า damage มันแรงพอๆกับ main DPS บางตัวเลยนะโดยเฉพาะถ้าไปเทียบกับพวกตัวละครใน patch แรกๆเนี่ย damage แรงเทียบเท่าหรือว่าแรงกว่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ในตำแหน่งของ sub DPS เนี่ยผมก็จะให้ที่ rank SSS ไปเลยนะครับต่อไปก็ลินเน่ตัวนี้ก็ตีมาคู่กันเลยเก่งมากๆทั้ง2โหมดต่อไปลูป้าตัวนี้เนี่ยตอนแรกผมว่าจะให้เก่งติด meta นะครับแต่พอดูตัวละครใน patch หน้าอย่างเอมิสจะเข้ามาแล้วก็สามารถเล่นทีมไฟล้วนได้เนี่ยผมคิดว่าลูป้าก็น่าจะถูกดันขึ้นมาให้อยู่ rank SSS เหมือนกันนะทีมไฟขอแค่มีลูป้ามันเก่งทุกทีมเลยนะครับถ้าเราเล่นไฟ3ตัวมาที่ฉางลี่นะครับฉางลี่เนี่ยผมก็ใช้ rank ที่เก่งติด meta แล้วกันนะครับส่วนใหญ่ลูป้าไปทีมไหนได้เขาก็จะเหน็บฉางลี่ไปด้วยแต่ว่าเรื่อง damage เนี่ยยังเป็นรองตัวละครยูโน่อยู่นะครับรวมถึงเลนเน่ด้วยต่อไปเจอจือเนี่ยผมใช้ rank ที่พอเล่นได้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันไป sup ได้ไม่กี่ตัวนะแล้วก็ตัวละครที่มันไป sup ได้ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้อยู่ใน rank SSS แล้วมาที่ตัวละครยินหลินยินหลินเนี่ยผมก็จะให้ที่ไม่แนะนำแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวละครลินเน่เนี่ยเข้ามาแทนยินหลินทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ทำได้ดีกว่าในทุกๆด้านเลยมาดูที่ฟีบี้กันบ้างฟีบี้ผมก็ให้ที่พอเล่นได้แล้วกันนะครับเพราะว่าทีมของเขาเนี่ยถูกล็อกในการไปกับซานีนะแล้วก็ซานีโดน drop ลงมาเรื่อยๆฟีบี้ก็ต้องโดน drop ลงมาเหมือนกันนะครับอยู่ที่พอเล่นได้ต่อไปพี่จอมยุทธซิลหยวนบ้างตัวนี้ผมก็จะให้ที่เก่งติด meta นะครับเพราะไปได้กับหลายตัวเล่นกับพะโลก็ได้เล่นกับกาเบน่าก็ได้และผมก็คิดว่า damage ที่แรงจาก Echo Skill ในอนาคตน่าจะมีตัวอื่นเข้ามาเพิ่มนะก็ไปที่ติด meta ไปเลยตัวต่อไป Ciaccona ผมก็จะให้เก่งติด meta นะครับเพราะน้องเนี่ยไปได้ทีมเดียวก็คือทีมกับ Cartethyia ตราบใดที่ Cartethyia ยังคงเก่งอยู่ตัวละคร Ciaccona ก็ยังคงเก่งแล้วก็ติด meta ตลอดไป ตัวต่อไปแบรนด์นะครับ ตัวนี้ผมก็จะให้ที่ rank S S เหมือนกันนะครับเพราะไปคู่กับตัวละครลูป้าได้ และถ้าเกิดว่าเราขาดตัวไฟตัวหนึ่งเนี่ย ระหว่างฉางลี่กับแบรนด์เราจะเลือกใครผมก็แนะนำให้เลือกตัวละครอย่างแบรนด์แล้วกันนะ ครบเครื่องกว่าตัวละครฉางลี่ ตัวต่อไปแคนเทโลล่าผมก็จะให้ที่ rank เก่งติด meta นะครับตัวต่อไปล็อกเซียตัวนี้เนี่ยผมใช้ที่พอเล่นได้แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าไปเทียบกับตัวละคร sup DPS ใน patch 2.0 เหมือนกันเนี่ย มันค่อนข้างด้อยกว่าตัวอื่นพอสมควรนะ และตอนแรกทีมโฟลวาที่ต้องการล็อกเซียตอนนี้ก็ไม่ได้ต้องการแล้วนะครับ ถ้าเรามีตัวละครอย่างพี่จอมยุทธเพราะสามารถเอามาเล่นควบคู่กับตัวละครโฟลวาได้ดีกว่าเพราะล็อกเซียเนี่ยก็ลงไปอยู่คู่กับฟีบี้ที่ rank พอเล่นได้ก็พอ tier list ตัวละครในตำแหน่งของ sup DPS ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปเรามาดูกันในส่วนของตำแหน่ง support กันบ้าง ซึ่งตัว limited ที่มาเป็นตำแหน่ง support เนี่ยก็จะมีเพียงแค่ 3 ตัวก็คือชอมอนี่แล้วก็ตัวละครอย่างกีซะแบบนี้จัดง่ายเลยนะครับผมตัวละครมอนี่ที่เก่งที่สุดตอนนี้เนี่ยก็ไป S S ได้เลยนะครับชอผมก็ยังคงให้ S S เหมือนกันนะ ส่วนจีซาเนี่ยผมใช้ที่เก่งติด meta ไว้ก่อนต้องไปรอดูผลเล่นกับตัวละครเอมิสก่อนว่า damage มันจะได้มากน้อยแค่ไหนจะ buff ได้ดีแค่ไหนด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับหน้าตา tier list ของตัวละครในเกม Wuthering Waves นะครับขออัปเดตไปล่วงหน้าถึงอนาคตที่ patch 3.1 เลยแล้วกันเพราะว่ามันได้มีตัวเลข damage ออกมาแล้วว่า 2 ตัวละครนี้เนี่ยมันแรงมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมันเข้ามาในวันจริงทุกคนก็น่าจะได้เห็นความแรงของทั้ง 2 ตัวละครนี้นี่แหละครับสำหรับคลิปในการจัด tier list คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ